สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักเอามาเจอกับบักกองจองอีกแล้วครับผมเอาจัดไปครับผมเกมแม่น้ำไทยครับผมบ่ได้ปะกันดนเอานี่เอานี่มือนี้ต้องจัดให้ตลาดแตกกันเลยทีเดียวเนาะครับเนาะอยู่กับค่ายPGครับผมเอ้ยผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้แน่เนาะครับเนาะมามือนี้เฮาสิมาลุยบุกตลาดอันคักๆเลยเอาทุนห้าพันแปดร้อยมาขยับเบ็ดกันก่อนหรือสิใส่เบ็ดนี่เลยวะเฮ้ยบ่ได้กดผิดเอาจัดไปนี่เบ็ดสามสิบเลยบ่วะเอาเปิดเทอร์โบลำมันเลยครับผมสามสิบกับสามสิบแล้วเอาจัดไปซื้อไปจักเทียนะมามาสิบสองหมุนครับผมมื้อนี้สิปังหรือสิพังมาเบิ่งกันครับผมสิบสองหมุนของข้าเอามาอีหยังสิเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิดเฮ้ยระเบิดลงตลาดละมื้อนี้จัดไปสิได้ลงบ่นี่ <laughs> หรือสิลงกระเป๋าเจ้าของนี่มาไว้เกิดเรียบร้อยเคดอกนี้สวยงามเอาอีกเทียอีกทีอีกเทียคิวมาบักผักกาดเอาได้อยู่ได้อยู่ดอกจำปาจิบเอ้ยจำปีโอ้ยจำปีหรือจำปาวะสร้างมันเอาโอ้ยหัวสิปวด <laughs> อืมโอ้ยวืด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 อย่าวืดบ่อยลูกอย่าวืดบ่อยอย่าวืดบ่อยมาไว้หลงเรียบร้อยอือหือเบาไปเบาไปเบาไปเอาอีกเที่ยวอีกเที่ยวเออน่ามาสวยงาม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 อือหือบ่ได้สำลังวันก่อนโตไปครับผมไหนไหนทอใดเออหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งพันเก้าสิบสองสิว่าเก้าร้อยวะติมันสิหลายเกินเหรอนะเออเนาะเอาวืดอีกแล้ววืดวืดวืดเอาบักเขียละครสองร้อยเขียมาบ่อือหือเขียมาเลี้ยวครับผมบ่มีตัวอื่นลงเลยมาไปต่อจังใดจังใดจังใดมานี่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 ได้บ่โอ้ยโนบักเขียบักเขียเอาไว้สองตัวแบบนี้ก็สวยงามสิครับอีเขียวได้บ่เอออีเขียวได้บ่งามเลยครับผมงามแบบนี้อืมรางวัลก็โตไปครับผมอือของแท้ของแท้เฮ้ยเฮ้ยเออหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดครับผมได้กำไรแล้วกำไรแล้วตอนนี้ได้ไปสามพันแล้วกำไรพันกว่าเอ้ยยังบ่พันนี่หว่ายังบ่ฮอดพันพันแน่นอนรอบนี้อือหือบ่ได้ซ้ำอืมเอานี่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 เอาอีกเทียอือหือบักเขียบ่ลงช่องสองเนาะอ๋อแต่ก็ได้กำไรอยู่ครับผมแต่บ่ ถึงพันดอกเอาแต่ก็ได้ละเออเนาะได้ไปสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครับผมโอ้ยต้องซ้ำจังหวะนี้มันต้องซ้ำอย่างเดียวเลยเนาะเอ้ยมันต้องสูดมันต้องสูดอืมบ่ได้บ่ได้บ่ได้อืมมันสิอับอายขายขี้หน้าเขาครับผมเอ้ยมันต้องซ้ำมันต้องซ้ำอืมมาเบ็ดสามสิบเท่าเก่านี่แหละมาเอ้สิบสองหมุนมันสิเกิดบ่รอบนี้อืมเปียกเบิดแล้วครับผมฮ้อนคักเฮ้ยมาจัดไปจัดไปมาเอาแม่เอาแม่เอาแม่อืมถ่าแป๊บนึงถ่าแป๊บนึงโซลีลาแป๊บนึงเอาโบเอาโบเป็นไดไหวหลงเป็นไดบ่ได้ใส่ เอานี้อืมเอาเปล่าเอาเปล่าผิวขาวๆสูงยาวอาดลาดอือปาดเอ้ยปาดเป็นไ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 ดเงาเงาไปเงาเงาไปลูกพ่อเงาเงาอือหือเบิดเฮ้ยเนาะเบิดก่อนเสือโอ้โหมาเอองามอีกเที่ยวอีกเที่ยวได้บ่โอ้โหบ่ได้ซ้ำรางวัลก่อนโตไปครับผมมาเท่าใดเออหนึ่งพันสองร้อยสิบแปดครับผมเฮ้ยคันแตกได้อีกจักห้าหกพันนี่มันคือสิดีเด้เจ็ดเที่ยวนี่มาได้บ่ใจว่าอือไหวลุงเอาเมียเอาเมียอย่าโลอย่าโลอย่าโลเอามันคักๆเอามันคักๆอีกเที่ยวสวยงามอือหืออีกบ่อีกบ่อีกเที่ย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 ได้บ่ได้บ่โอ้โหบ่ได้ซ้ำอืมได้ไปสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเนาะมาสวยงามเอามาน้องมาเอามาน้องมาเป็นไดเป็นไดไว้เกิดได้ใส่บ่นี่ได้ใส่บ่กูได้ใส่บ่บ่ได้ใส่ซ้ำโอ้ยสี่ร้อยแปดสิบเอาโอ้ยมาไปต่อไปต่อไปต่ออีกเที่ยวอืมอีกหน่อยก็บ่ได้เนาะเอาอย่าวืดอย่าวืดอย่าวืดอีกสามเที่ยวเออสวยงามเอาเฮี้ยงๆกว่านี้เอาเฮี้ยงๆกว่านี้มันสิเบิดแล้วโอ้ยเนาะเออฮะนะเอาอีกเที่ยวไว้เกิดสองตัวบัมเขาให้อีกเที่ยอีกเที่ยบัมอีกเที่ยมีอีกบ่มีอีกบ่บัมอีกเที่ยเออเอาอีกหน่อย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 บ่ได้ตีโอ้โหรางวัลก้อนโตไปครับผมเออมามาโอ้ยมีกาบุเลียววายคักๆเลยครับผมเน้นเน้นซูเปอร์มีกาเข้าไปโอ้โหมาเท่าไดเออสามพันเก้าร้อยเอากำไรเหลือๆครับผมอือหื ของแท้ของแท้ครับผม มาเที่ยวสุดท้ายจังไดโอ้ยบ่ได้ซ้ำเที่ยวสุดท้ายท้ายแท้ๆอือหือเบิด จบกันครับผมรวมรางวัลทั้งเบิดครับผม เอ้ยได้ไปหกพันห้าร้อยห้าสิบสองครับผม โอ้ยผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้เด้อเด้อครับเด้ออยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดเกมใดก็ลองคอมเมนต์มาค่ายใดก็ เนาะครับเนาะคอมเมนต์กันมาหลายๆฝากกดไลค์กดติดตามให้นำมาล้างหัวเสร็จแล้วก็ คำมุ้ยครับผมสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านโอ้โห